สวัสดีนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ กลับมาทักทายกันนะครับ ทักทายกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็จะพามาดูบ้านนะครับ เป็นบ้านของผมเอง ปล่อยรกร้างมาแรมปีแล้วครับ ไม่ได้กลับมาดูแลนะครับ หลังจากเกิดปัญหาสุขภาพนะครับ อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็ไม่สามารถจะกลับมาดูแลมันได้ครับ บัดนี้ได้เบาแล้วนะครับ ก็จะกลับมาดูแลนะครับ ให้สะอาดสวยงามเหมือนเดิมนะครับ และจะกลับมาอยู่อาศัยเหมือนเดิมละ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีมีความสุขกันครับ สวัสดีครับ